เรื่องย่อนวนิยายในจักรวาลอันไร้ขอบเขตผู้แข็งแกร่งเปรียบเสมือนเมฆและความเย่อหยิ่งของสวรรค์ก็เหมือนสายฝน พลังโบราณสามารถกลืนก้อนเมฆเคลื่อนภูเขาและคว่ำทะเลและทำลายราชวงศ์ได้เพียงปลายนิ้วคลิก นักบุญในสมัยโบราณยังสามารถเลือกดวงดาวและหยิบดวงจันทร์ และปรับแต่งทะเลแห่งดวงดาวให้เป็นของเล่นในมือของพวกเขา คุณสามารถมีพรสวรรค์ที่น่าทึ่ง บีบบังคับชั่วนิรันดร์และอยู่ยงคงกระพัน แต่ไม่สามารถเทียบได้กับมีดแห่งกาลเวลา ในที่สุดวิญญาณของคุณจะเน่าเปื่อยและกลายเป็นกระดูกที่ตายแล้วในสุสาน ไม่มีความเป็นอมตะระหว่างสวรรค์และโลก ซู่หานซึ่งมาจากครอบครัวเล็กๆในเมืองซีหยวน เริ่มต้นเส้นทางของการฝึกฝนหลังจากได้รับดวงตาหินลึกลับเอาชนะอัจฉริยะและผู้ชั่วร้ายจำนวนนับไม่ถ้วน และก้าวไปข้างหน้าทีละก้าวสู่เส้นทางแห่งความเป็นอมตะ ฉันคือเทพและปีศาจที่หาตัวจับยากในโลก PS เพื่อนๆที่สนใจที่จบ Zerg Invincible in Another World God Card และ God and Demon System สามารถเข้าไปดูได้จาก https://www.mternovel.com/god-and-demon-r-unparalleled/chapter-1-da/